สวัสดีครับ ผมชื่อคิมนะครับ ทำงานเกี่ยวกับด้านสุขภาพพาลูกค้าต่างชาติมารักษาตัวที่เมืองไทยนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะรู้เนาะคือการประสานงานให้กับคนไข้เนี่ยบางทีดึกๆก็มี บางทีมีการผ่าตัดกลางคืน ซึ่งเราต้องอำนวยความสะดวกให้คนไข้ต่างชาติตลอดเลย เอาเป็นว่าการดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยบางทีเราก็พลาดไปไลฟ์สไตล์ของเราก็คือมีเวลาพักผ่อนบางทีน้อย การกินเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ผมมารับบริการเกี่ยวกับ เอ็น เอ ดี หรือ เอ็น เอ ดี Plus เอ่อเพื่อรักษาร่างกายให้สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ชอบมากครับ บอกเลยครับการทำ เอ็น เอ ดี เนี่ยหลังจากผมทำ เอ็น เอ ดี เสร็จแล้วเนี่ยผมได้ผลผมพักผ่อนได้ดีขึ้น หน้าสดชื่น แล้วบางทีเนี่ยผม สมรรถภาพสมองของผมคิดได้เร็วมาก คือผมรู้สึกว่าก่อนทำและหลังทำเนี่ยทำให้ผลการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะดีขึ้นครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกคนมาใช้บริการตัว เอ่อ เอ็น เอ ดี Plus ตัวนี้นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ คือผมทำมาแล้วสาม เอ่อ สองครั้ง ครั้งนี้ผมมาทำครั้งที่สาม เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ ซึ่งก็จะทำต่อเรื่อยๆ แล้วก็จะมีบริการอย่างอื่น ผมก็จะเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่จะแนะนำ ผมอยากสนใจดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่ เอ็น เอ ดี Plus นะครับ มันจะมีการดูแลสุขภาพอย่างอื่นด้วยนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่ากำลังจะดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ย ผมแนะนำว่า ให้มาปรึกษากับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในด้านดูแลสุขภาพใน Absolute Health เขาจะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่ ช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ประสานงาน ยังไม่ทำก็ได้ ก็คือมาทดลองสอบถามข้อมูลก่อน ถ้าทุกคนชอบและสนใจตรงไหนสามารถทำได้เลย แต่ผมเชื่อแน่ว่าถ้าทุกคนได้ลองทำสักครั้งสองครั้งเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะมีรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเนี่ยทำให้เราสุขภาพดีขึ้นนะครับ